The Last of Us กำลังจะออกภาค 3 แล้วเหรอ คืองี้ทุกคนหลังจาก The Last of Us Part 2 จบไปเนี่ย มันก็ผ่านมาประมาณ 2-3 ปีแล้ว และทางผู้สร้างเนี่ยก็พูดเป็นปลายเปิดครับ ว่ามันอาจจะจบแค่ภาค 2 ก็ได้หรืออาจจะมีภาค 3 ซึ่งแฟนๆเนี่ยรวมทั้งเบสด้วยนะ ก็คาดเดากันว่าภาค 3 เนี่ยมันต้องดีแหละ เพราะเกมแม่งหนุกจริง ถึงเนื้อเรื่องมันจะแบบนั้นไปหน่อยก็เหอะ ทีเนี้ยความเป็นไปได้ภาค 3 มันมากขึ้น เมื่อเราเจอกับข่าวข่าวหนึ่งครับ คือคุณนีล ดรักแมนที่เป็นผู้กำกับของเกมนี้เนี่ย เขาได้ไปชื่นชมนักแต่งเพลงประจำซีรีส์ The Last of Us ซึ่งผู้แต่งเพลงคนนี้ได้รับรางวัลแกรมมี่นะ ซึ่งได้แค่แสดงความยินดีเนี่ย มันก็น่าจบแค่นั้น แต่คุณนีล ดรักแมนเนี่ยเขายังบอกทิ้งท้ายว่า จะมีการร่วมงานกันอีก ไอ้จุดนี้แหละครับที่เป็นประเด็นคำว่าร่วมงานกันอีกของค่าย Naughty Dog หรือของผู้กำกับนีล ดรักแมนเนี่ยกับนักประพันธ์เพลงท่านนี้เนี่ยมันมีความหมายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น คือเกม The Last of Us ทำให้มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่านี่มันคือภาค 3 ที่ยังไม่ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ก็ยังไม่ได้มีการประกาศใดๆออกมานะครับ ขอให้มันจัดอยู่ในหมวด ข่าวเดานะ ไม่ใช่ข่าวลือข่าวเดา แต่ถ้ามองโดยส่วนตัวนะเป็นว่าภาค 3 มาแน่ เพราะภาค 2 เนี่ยเรตติ้งดีมากยอดขายดีมาก จะเข็นภาค 3 มาก็ไม่แปลกครับ และเพื่อนๆคิดว่าไงเอาเป็นว่าถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ